ไก่วรายุฑเกินต้านคนถล่มด่าจำใจปลดม้าอรนภาออกจากรายการ ยังคงเป็นประเด็นที่หลายคนนั้นจับตามองเลยล่ะค่ะ หลังจากที่โดนชาวเน็ตชาวทวิตนะคะ ขุดโพสต์ของม้าอรนภาที่มีข้อความว่านอนแหกจุดๆอยู่บ้านไม่ต้องมาเรียนเด็กเปรต และก็โยงเข้าประเด็นเด็กผูกโบชู3นิ้วค่ะ แสดงออกถึงเชิงสัญลักษณ์ต้านเผด็จการจนกลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักหน่วงกันเลยทีเดียว ชาวเน็ตนะคะถึงขั้นขู่จะแบรนด์สินค้าทุกรายการที่ม้าอรนภาทำหน้าที่เป็นพิธีกรค่ะ ซึ่งหลังจากที่ทางรายการข่าวใส่ไข่ได้ประกาศยุติบทบาทพิธีกรของม้าอรนภาแล้ว มดดำก็ได้โทรไปหาและบอกให้ไปพักผ่อนยาวๆเถอะ และไม่ต้องไปรับรู้อะไรอีกแล้ว ซึ่งเมื่อถามว่าไหวไหมม้าเองก็ตอบว่าฉันเข้าใจว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับฉัน มดดำแต่ฉันไม่อยากเป็นคนตกงาน และก็บอกว่าฉันรู้ขอบคุณที่เป็นห่วง แต่ฉันรู้แค่ว่าหลังจากนี้จะต้องทำอย่างไร ฉันไม่อยากเป็นคนตกงาน รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น แต่ก็ไม่คิดว่าจะแรงขนาดนี้ ทั้งนี้ค่ะหลังจากที่ม้าอรนภาถูกปลดจากการเป็นพิธีกร2รายการ นั่นก็คือรายการข่าวใส่ไข่นะคะ ช่องไทยรัฐทีวี แล้วก็รายการสามแซ่บของทางช่อง3ค่ะ ถือว่าเป็นข่าวที่ฟังแล้วหดหู่นะคะ แล้วก็ล่าสุดไก่วรายุฑค่ะ เพื่อนคนสนิทก็ได้โพสต์จดหมายแถลงการจากรายการอลหม่านจานใหม่นะคะ ที่ม้าอรนภาได้ทำหน้าที่เป็นกรรมการในรายการ โดยระบุว่าตัวของม้าเป็นผู้ขอหยุดในการทำหน้าที่เอง เนื่องจากไม่สบายใจในสิ่งที่เกิดขึ้น ผู้ผลิตรายการอลหม่านจานใหม่ได้เข้าใจถึงปัญหาที่เกิดขึ้นจากการที่คุณม้าอรนภาได้คอมเมนต์ใน Facebook ส่วนตัวโดยถ้อยคำที่ไม่เหมาะสมขณะนี้คุณม้าอรนภามีความไม่สบายใจและไม่สะดวกใจ จึงขอหยุดการทำหน้าที่กรรมการในรายการอลหม่านจานใหม่ ตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ 18 ตุลาคม 2563 นี้ ซึ่งก่อนวันที่ 18 ตุลาคมได้มีการบันทึกเทปไว้แล้ว จึงเรียนมาเพื่อทราบ ทั้งนี้ผู้ผลิตรายการอลหม่านจานใหม่ขอเคารพสิทธิ์ในการตัดสินใจของคุณม้าอรนภา จึงเรียนมาเพื่อโปรดทราบ เรียกได้ว่างานนี้นะคะ กระแสเรื่องนี้มาแรงมากๆเลยละค่ะ ก็ไม่รู้นะคะว่าจะจบลงอย่างไรก็ต้องคอยติดตามกันต่อไปละค่ะ